สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 4 EP เป็นตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยวทั้งหมดนะครับ และตอนนี้ท่านกำลังรับฟัง อยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เฟเนบาเช่กับชีวัสปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปครับเฟเนบาเช่กับชีวัสปอร์ ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีก แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง เฟเนบาเช่ต่อลูกครึ่งควบ2-5 เฟเนบาเช่ครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง มีอยู่ 34 คะแนน ชีวัสปอร์อยู่อันดับที่ 13 ของตาราง มีอยู่ 15 คะแนน ก็ถือว่ามีความต่างมีความห่างกันในแง่ของอันดับและคะแนนค่อนข้างมาก ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเฟเนบาเช่ปรากฏว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 การลงทุนขาดทุนทุกเกม ชีวัสปอร์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 การลงทุนกำไร 2 เกมเจ้า 1 ขาดทุน 1 ไม่เปิดราคา 1 ส่วนการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนี้ในช่วง 5 ครั้งหลังสุด เฟเนบาเช่ชนะไปได้ 3 ครั้ง ชีวัสปอร์เสมอได้ 2 ครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานนะครับของเฟเนบาเช่กับชีวัสปอร์ อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าเฟเนบาเช่ในช่วงนี้จะดู drop ลงไปนะ เพราะถ้าจำกันได้ก่อนอันนี้นี่เฟเนบาเช่เป็นทีมที่ชนะแบบรัวๆรัวๆเป็น 10 กว่าเกมอ่ะ มีแต่ชนะชนะโอ้โหเรียกว่าฟอร์มเทพ แต่จู่ๆก็สะดุดไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 รายวันนี้ ก็ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 ราย ในราคาพู ช่องเฟเนบาเช่ทีมใหญ่ทีมดัง ปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ครับ ไม่เชื่อใจครับ แต่โอกาสเสมอเปิดกว้างครับ เพราะปรับลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1 มามั่นใจในช่องเสมอแทนที่จะเป็นเจ้าบ้าน ส่วนช่องทีมเยือนเองก็ไม่ถึงกับดูดีนะ เพราะว่าปรับลดลง 3 เพิ่มขึ้น 2 เพราะนั้นหลักๆกลายเป็นเหลี่ยมเสมอครับสำหรับคู แฮนดิแคปของเฟเนลูกครึ่งควบ2 เรทนี้เจ้าทั้ง 5 รายปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน เกมนี้ดูแล้วคงไม่ใช่ของเฟเนบาเช่ครับ สวนรองชีวาสปอร์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ครับใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับรองชีวาสปอร์ครับ พวกเขาเสมอได้พวกเขาแพ้ไม่ขาดได้ หรือถ้าสมมติโดน2ตรงก็ยังเสียแค่หูเดียว ยังไงก็น่าลองชีวาสปอร์ครับ จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดตัวที่2ชีวาสปอร์ ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ยังไม่ได้รับฟัง EP 3 และ EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณครับ